โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม The Dream ร้อยเอ็ด แล้วก็มาอยู่กันในเกม Gta San Andreas กันนะครับผม ชุดเขียวมาเหมือนเดิมครับผมท่านผู้ชมครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมได้ไปปล้นสแบบแหมสุดยอดไปเลยนะฮะโอเคครับผมก็จะมาไปในภารกิจกันต่อนะครับของ ซี วี นะฮะ น่าจะเป็นแข่งรถมั้งผมว่านะครับ มาลุยเลยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถคันนี้มันแรงอยู่นะผมบอกเลย สนามที่เราที่ได้ไป ดูนะครับผมว่าที่เราผ่านมาฮะยังไงมันก็ต้องได้แข่งอยู่ดีนะครับผมท่านผู้ชมครับ โอเคตรงไปนะ รถมันแรงครับไม่ไปหรอกครับทางตรงฮะ ทางลัดนี่ครับเร็วดีเอื้อ เราจะใช้คันนี้ในการขับขี่รถนะฮะ ต้องบอกเลยนะว่า คือใครที่เล่นใหม่ๆนะมีหัวร้อนได้เหมือนกันนะครับผม นี่ The ซี จี ครับผม เอ้ยไม่ใช่ ซี เจ มันจะ ซี จี อะไรล่ะ
Hey, I've been waiting forever, man.
โอเคครับผม มา มาในโหมดแข่งรถครับท่านผู้ชมครับไปแล้วครับ แหมมันต้องแบบ ขับสบายๆหน่อยครับผม แซงไปเลยครับผม โอเคผมแซงไปแล้วนะ โอเคท่านผู้ชมสังเกตดูที่ด้านซ้ายผมนะผมจะแตะบ่อยๆนะครับผมท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเทคนิคการขับรถของผมนะครับ ก็พยายามที่จะแตะบ่อยๆนะฮะโอเคโอเคอู้รถพลิกอือหืออือหือเกือบแล้วไหมล่ะ แม่ยอดไปเลย โอเคครับโอเคครับเราไปได้เราไปได้เราไปได้ อู้อู้รถพลิกคว่ำนี่ชิบหายเลยนะ ใจเย็นใจเย็นเออ นี่ผมชอบมาพลิกคว่ำตรงเนี้ยเออแล้วก็ลงน้ำไปเลยครับ โอเคเบรกด้วยเบรกด้วยเบรกด้วยสะพานสะพานสะพานโอเคแจ๋วเลยครับแจ๋วเลย แหมมา เบรกนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวมันตามมาไม่ทันหรอกแต่ว่าก็อย่าประมาทนะครับผม คือเราต้องมาแบบทางนี้ก่อนนะฮะ โอเคโอเคโอเคไปทางไหน เอื้อ เดี๋ยวซ้ายครับผมซ้ายมา ตรงครับผมตรงเลี้ยวฮะ ตรงนี้เราจะตรงครับมันจะมีให้เลี้ยวด้วยเออ ชนบ่อยนะเนี่ยชนบ่อยนะเนี่ย ผมจะตรงไปเลยก็แล้วกันนะครับผม อุ้ยโอ้โหอะไรวะ แม่ไม่น่าพลาดเนี่ยอย่างนี้ แม่ไม่น่าจะพลาดนะครับผม อะไรอ่ะเอออย่างนี้ไม่น่าพลาด เฮ้ยเอาเอาเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เอาดีเอาดีดีเอาดีดีไม่เล่นละไม่เล่นละ ไม่แล้วผมก็ไม่คิดจะเล่นด้วยผมเอาดีๆนะ เฮ้ยแม่ โอ้ ประมาณนี้ฮะ มีรถมาด้วยฮะ เราจะต้องไปให้เรื่อยๆนะครับผมมันถือว่าไกลอยู่นะ มันไกลพอควรเลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอเค ไปเรื่อยครับไปเรื่อยเดี๋ยวคันหลังมันจะตามมานะ เราต้องขับขี่ไปเรื่อยๆครับผมน่าจะกลับไปทางเดิมนะครับเนี่ย เออมาถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วครับท่านผู้ชมครับ มันจะไปเรื่อยๆเลยนะครับ อุ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้โอเคโอเคโอเคบังคับรถดีๆแหม เกือบสวยแล้วไหมล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวรถคันนี้มันมาไง เรายังเป็นที่หนึ่งอยู่ครับเราตอนนี้เรายังเป็นที่หนึ่งอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ โอเคโอเค ผมจะไปทางลัดของผมนะฮะนี่ตรงนี้ โอเคครับผมเรายังเป็นที่หนึ่งอยู่ ได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ในเวลาสองนาทีโอ้ my god เอาไปเรื่อยๆครับผมท่านผู้ชมครับไปเรื่อยๆครับผมคันข้างล่างก็กำลังตามเรามาอยู่ครับตามติดๆอยู่นะครับผม โอเคครับผม ก็จะไปเรื่อยๆนะฮะ น่าจะเลี้ยวขวาเอ้ยเลี้ยวซ้ายดิเอ้ยเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับผม จะเข้าเส้นชัยแล้วนะครับใจเย็นๆครับใจเย็นบางทีนี่มีใจร้อนนะฮะพลาดได้เหมือนกันนะครับผม โอเคด้านบนครับผม ปึ๊บ โอเคขึ้นมาแบบเรียบร้อยครับสามนาทีนะฮะ ได้ตังมา ห้าพัน นะครับผม ก็ยังดีครับยังดียังดี เยี่ยมไปเลย โอ้มีเท่าแก่ตาบอดครับผม นี่รถแบบใหม่ครับผม
Style, Carl Johnson.
เอาตังค์ให้เราแล้วก็ลองไปหัดขับรถอีกนะ เสียครับผมระดับเสียนะ แหม นี่เราเจอเสียของจริงแล้ว โอเคมา นี่อีแม่สาวคนนี้ป่ะ โอ้เย่ มาเรามาแข่งอีกรอบหนึ่งครับผมท่านผู้ชมครับ รถคันนี้มันจะออกสายๆหน่อยหนึ่งฮะ ดูดิดูดิดูดิมันแซงเราดูดิเออไปซะ เออ แต่รถคันนี้มันแรงครับท่านผู้ชมครับ มันแรงอยู่นะ โอ้โหอะไรวะนี่ เฮ้ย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 มันแซงเราจริงมา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มีทางลัดเว้ยมีทางลัดเว้ย มีทางลัดเว้ย อือ อือหือโอ้มันเร็วมากมันเร็วมาก โอเคโอเคโอเคโอ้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  เราต้องผ่านไปให้ได้ฮะ ของเราก็มีทางลัดเหมือนกันเหรอวะเออ นี่ไงทางลัดเราเออไปดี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 โอ้แจ๋วเลยเฮียโอ้โหสบายฮะ เฮ้ยเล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 ยโอ้โหเลยซะงั้นนะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตั้งหลักเอาใหม่ครับผมโอเคโอเคได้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 เมื่อกี้เลยครับผมเลยลืมไปว่ามันต้องเลี้ยว อ้าวมันมาชนเราอีกได้เพื่อนได้ได้อย่างนี้ได้ โอ้มันไปแบบเร็วมากเลยฮะ มันไปแบบเร็วมาก เฮ้ยเลี้ยวดิเลี้ยวดิ มันไปแบบเร็วมากมันไปแบบเร็วมาก เราต้องทันมันครับเราต้องทันมันครับ โอเคโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย แม่ มึงอย่าชนนะเว้ยมึงอย่าชนนะเว้ยมึงชนมึงตกนะเว้ย ไปแล้วหนึ่งลายฮะ สบายแล้วอีกคนหนึ่งครับผม อีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่ง รถแรงมาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นี่นะ โอเคโอเคมา มาพยายามพยายาม ไม่ไปออกไปตรงนี้แล้วทำไมอ่ะ ไปตรงนี้วะ ไปตรงนี้วะเพื่อน เออกูไปตรงนี้วะเพื่อน เดี๋ยวตรงนี้วะ มาครับเรานำที่หนึ่งแล้วครับตอนนี้แหมดังได้ครับยังได้ฮะ โอเคเลี้ยวขวาใช่ไหม เบรกนิดนึง เอาเอาเอาจะเลย โอ้โหชนไปอีก ไม่เล่นไม่เล่นครับไม่เล่นฮะอันนี้เข้าโหมดจริงจังครับไม่เล่นครับไม่เล่นฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่เล่นฮะ สะพานสะพานตรงนี้สะพานโอเคโอเคไป นี่ต้องพยายามดีๆฮะบังคับรถดีๆเดี๋ยวพลิกคว่ำได้นะครับ เราไม่เล่นเราคิดว่าจะชิวๆไม่ได้แล้วซะละนะ คือต้องไปแบบดีๆนะครับโอเคฮะ เราจะต้องขับรถไปดีๆฮะไม่งั้นนี่เดี๋ยวไม่ได้นะ โอเคครับบังคับรถดีๆเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผมจะจดจ่อมากครับในจอตอนนี้ โอเคโอเคโอเค ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วครับเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะครับ ตรงนี้ต้องบังคับรถดีๆครับผมอย่าได้เหยียบคันเร่งเชียวนะครับ แต่แต่น้อยครับเบรกบ้างมีบางทีนะครับผม ปึ๊บมา เส้นชัยอยู่ข้างหน้าครับผมเข้าแบบฉลุยโอ้โหสามนาทีสามวินะฮะเป็นไงโอ้โหมันก็ตามเรามาเหมือนเดิมครับ ชนะครับที่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับ สุดยอดไปเลย มันมาจอดข้างหน้าเราด้วย ว่าไงเจ๊
You had the unfair advantage. Being a better driver ain't no unfair advantage.
ไปชิปหนุ่มๆมาวะ มันไปชิปหนุ่มๆมาวะเฮ้ย เดี๋ยวดูซิว่าภารกิจมันขึ้นหรือเปล่านะครับผม มันต้องมีโทรศัพท์หรืออะไรมาอย่างแน่นอนครับ บางคนก็อาจจะไม่ขึ้นอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะ อยู่เฉยๆเลยภารกิจไม่ขึ้นมานะครับต้องออกรถหรือว่าอะไรเงี้ย ดูภารกิจมาแล้วนะครับ ผมว่าต้องมีการขับรถไกลอย่างแน่นอนนั่นเห็นไหม โอ้เออนี่นี่เผากัญชาผมจำได้แล้ว เดี๋ยวลองไปดูดีกว่านะครับผม ภารกิจนี้นะ โอ้ขับรถไกลมากเลยครับท่านผู้ชมครับไม่เป็นไรฮะขับไปเรื่อยๆครับผมโอ้หมอกตกเดี๋ยวเราไปเจอกันตรง นู้นก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับเราก็มาถึงอย่างจุดหมายแล้วครับผมท่านผู้ชมครับนะ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่มีจุดมาร์คสีแดงครับในบรรยากาศฝนตกครึ้มด้วยนะครับเนี่ย เอาเอา กดไม่ไปซะงั้นนะครับ โอเคครับผมไปเลย ฝนตกงี้มาเผากัญชา อือหือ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  อือหือเผามันเลยครับผม คอปเตอร์ก็มาว่ะ คอปเตอร์ก็มาว่ะ นี่เราจะเผาไปอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โอ้จะตายจะตาย เอาตาย โอ้ยผมลืมดูดูเลือดนะครับผม งานนี้มีเผาครับผม เดินเผาดีๆครับผมโอเค เขาจับเวลาให้เราด้วยนะ ต้องทำอย่างเงี้ยต้องเลื่อนเอามือซ้ายเลื่อนนะฮะถึงจะเร็วนะครับผม โอเคแหมรวดเดียวเสร็จเลย ในแถวเดียวนะครับ อ่าไปอยู่ประมาณตรงกลาง แล้วก็เผาเลยครับผม นี่เอามือซ้ายเลื่อนนะครับผม ไปเรื่อยๆฮะ โอเคโอเคโอเค อ่าโอเคเรียบร้อยไปแถวต่อไป โอ้เยอะอยู่นะเนี่ย ปึ๊บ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  อือหืออือหือ ยิ่งเป็นกระจกยิ่งเผาง่ายนะครับท่านผู้ชมครับ โอเค อย่าได้ไปแตะไฟเชียวนะฮะ เดี๋ยวมีชิบหายได้ฮะ โอเคเราจะเผาจากทางนี้แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆครับผม จะลามไปเองนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ อันสุดท้ายฮะโอเคเรียบร้อยฮะ นู่นมาอีกสองแถวครับผมสบายมากฮะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ทางนี้ทางนี้ เอา ปึ๊บเดี๋ยวมันลามไปเองครับผมปึ๊บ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  ปึ๊บ นี่มา ตรงนี้อีกอันหนึ่งครับผม
Assholes. Right wing asshole.
เออใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
I don't, I don't feel too good.
โอ้ กำลังรีบกำลังรีบเออ
It's a crying shame, ain't it?
No, I mean, I think I'm gonna black out.
Fight the ocean, you will drown, brother.
โอ้ยังมี แถวอีกแถวนะ ครับผม
Carl, man, we'll take the mothership and get our shit out of here.
Go get her fired up.
โอ้เยอะอยู่นะเนี่ยเยอะอยู่นะ เนี่ย
I'll finish burning and I'll follow you.
โอเคเรียบร้อยแถวนี้มาแถวสุดท้ายจริงๆแล้วฮะ เดี๋ยววิ่งหน่อยวิ่งหน่อย วิ่ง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 ทางนี้วิ่งไปทางนี้เออ แหมน่าน่าเสียดายจริงๆนะฮะ ยิงแบบมีน้อยอยู่นะครับโหมาปลูกอย่างนี้เลย แหมน่าเสียดายนะ เอ้า เอาอีกแถวหนึ่งโอ้โหเยอะ แหมเยอะจริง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  อันนี้แบบไม่มีที่ครอบด้วยนะครับผม อือหือเรียบร้อยฮะ จังหวะนี้ก็ต้องรีบวิ่งแล้วครับผม เราต้องวิ่งไปยิงฮะ เอา อาร์ พี จี ไปซัดมันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมมี อาร์ พี จี หรือเปล่า ไม่มี ทำไง
We got a chopper on our...
เรียบร้อยฮะนัดเดียวร่วงฮะ ไปสิฮะรออะไรฮะ รีบวิ่งขึ้นไปเลยนะครับผม เรียบร้อยฮะ โอ้เราได้ไปเกาะใหม่สักทีนะครับผมไปเมืองใหม่สักทีนะครับผม อือหือไปแบบชิวๆนะครับผม เรียบร้อยฮะ อือหือรถก็สวย
What you pull over for?
ดีนะ
You better drive.
แต่ผมสังเกตนะครับเท่าที่ดูแล้วนะครับผม
Driven in fifteen years.
You was doing all right?
คือรถตู้ของ จี ทีเอ
Yeah,
ทุกภาคนะมันจะวิ่ง
then the fear hit. Now I'm rolling a number
ช้าช้านะ
all the way.
วิ่งช้ามากแล้วก็ไม่ ค่อยมีด้วยนะครับรถตู้แบบแบบเนี้ย
Shit, I better call Caesar.
คือเขาไม่ เขาไม่ค่อยสร้างขึ้นมาฮะ
Hey, Caesar, no time to talk, man.
ท่านผู้ชมสังเกตไหม
I'm on my way to San Fierro, okay?
นะครับ
I'll meet you in Kendall at that garage I wanted the races.
รถตู้นี่ไม่ค่อยมีนะ ครับ
Holla at y'all later.
อือหือ หรือว่าเป็นเพราะอะไรก็เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ มันไม่ค่อยมีจริงๆ
What's with all the aluminum foil, man?
นะ
Protection from mind control, dude.
อื มอืมอืม
Mind control?
Induction of images, sound or emotion using microwave radiation.
เราจะมาตรงนี้ฮะ
Do you know how many government satellites are watching any citizen at any moment?
แล้วก็ จะลัดเลาะมาตรงนี้เลย ครับโดยที่ไม่ ต้องอ้อมอะไรเลยนะ
No.
twenty-three.
ขอดูแผนที่นิดนึงนะครับผม เอ้าเราก็มาถูกแล้วเนี่ย เราจะอ้อมไปทำไม
Do you know how many religious relics are kept at the Pentagon?
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
No, I don't.
เออในเมื่อมาแล้วเดี๋ยวหาวิธี
twenty-three.
ไปนะครับ
See a pattern emerging here, man?
Man, I'm seeing patterns all over the place. Get that smoke out my face.
มันมีวิธีไปได้ เรามาตรงนี้เราถูกแล้วนะครับ เดี๋ยวมันมีทางลง พิเศษนะครับท่านผู้ชมครับ
You want to hit on this? A little temple cherries and a
อ่าเรามา ต้องมาตรงนี้ถูกต้อง ครับ
cocktail with some Nepalese munga munga.
เมื่อ กี้เราลัดเลาะเร็วไปหน่อยนะครับ
Put that thing out, man. I can't see.
นี่โอ้ภาพ
Mellow out, brother.
สวยนะ
It's good shit.
Put it out, motherfucker.
คือถ้าปรับจริงๆแบบโทรศัพท์สเปคสูงๆนะครับ
I'm warning.
Whoa, chill the fuck out.
ผมมันเ ป็นอะไรที่แบบภาพสวยมากนะครับ ถ้าปรับสูงๆนะ
Firstly, you are a real buzz killer, amigo.
อันนี้ผมยังปรับไม่ไม่สุดนะครับ เพราะว่าสเปคเครื่องของ
Secondly, I never made love to my mother.
เราก็
She wouldn't.
ยังน้อยอยู่นะครับ
And thirdly, we're in this together, so be cool.
แต่ว่าก็ สวยดีนะครับท่านผู้ชมครับ ไหนดูภาพดู
Sorry, man. I just don't drive when I'm faded.
อะไรมันก็ โหลดอยู่นิดนึงนะครับผม แต่ถ้าโหลดแบบแบบสมบูรณ์ก็สวยเลยนะครับ ดูภาพแบบคมชัดมากเลยนะครับ นี่มีรถหรู ด้วยท่านผู้ชม
There she is, brother. San Fierro, city of psychedelics.
นี่เราเจอรถหรูแล้วนะครับ
Man, I can't believe I ain't been here before.
นี่คือทางลงพิเศษของเรานะครับท่านผู้ชมครับ
There ain't a better place to escape the man, man.
ตรงนี้ฮะ
Okay, Mister San Fierro, where's the spot at?
ปึ๊บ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 อ่าโอเค
It's in Doherty, on the east side of Fierro, between Garcia and East Gervasio.
เรามา ยังที่ปั๊มน้ำมันของเราที่เราคุ้น เคยนะครับที่เราเคยเล่นมานะครับ ปั๊มน้ำมันของเรานะอ่าเป็นไงฮะท่านผู้ชมครับ สุดยอดนะ
This is the place.
นี่ก็เป็นฐาน
<laughs> Whoa, Jesus, dude.
ของเราเลยก็ แล้วกันนะ
Looks like you've been fed a bummer.
เรียบร้อยครับผ่านไปหนึ่งภารกิจนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยฮะ
Hello there.
มือใหม่ของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นมือและที่นี้ก็เป็นที่เซฟของเรานะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้กับกับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ